เรื่องคู่มือชี้ทางแด่เหล่านางร้ายตอนที่สิบเอ็ด ต้องปกป้องท่านแม่ คุณหนูไม่เป็นไรครับ คะ คุณหนูกลับห้องไปเก็บของรอก่อนเถอะครับ แต่ว่าฉันต้องไปห้ามท่านพ่อนะ ไม่เป็นไรครับ เชื่อใจท่านประธานเถอะนะครับ เออ คุณหนูเก็บของกันเถอะค่ะ คราวนี้ไปพูดอะไรกับท่านแม่เนี่ย บอกว่าท่านมาควิดตบคุณหนู แถมยังให้อดข้าวแล้วก็ขังคุณหนูด้วยค่ะ ไม่บอกเหตุผลที่ท่านพ่อทำแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> ท่านนั้นรู้อยู่แล้วล่ะค่ะ ทางเรื่องทาสที่ชื่อเดเมียนนั่นด้วย แล้วก็เรื่องที่ซื้อมาในราคาสองโกนั่นน่ะ ไม่ใช่จู่ๆก็เปลี่ยนใจงี้สินะ ท่านคิดจะหย่าอยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่เพียงแค่อดทน เหตุผลที่ท่านดำเนินการตอนนี้ เพราะฉันบอกให้ทำอย่างนั้น ท่านกลัวว่าถ้าหากหย่าแล้ว ลูกจะเกลียดท่านสินะ ทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติก่อนด้วย คราวนี้กำลังตามมาอยู่ใช่ไหมนะ คุณหนูไว้เดี๋ยวเจอกันนะคะ หืม สองโกเหรอ เออขออ๋อ ท่านแม่คือเรื่องนั้น ไม่เป็นไร ว่าแต่ ลูกรู้คุณค่าของทาสคนนั้นได้ยังไง เออ เรื่องนั้น ฉันนึกว่าลาล่าที่ฉันรู้จักจะเป็นเด็กที่ไม่สนใจ และว่านอนสอนง่าย จู่ๆกลับเปลี่ยนไปราวกับคนละคน ใช่แล้วรวมถึงในตอนนี้ด้วย ท่าทีที่กำลังเลือกคำพูดอย่างสุขุม ไม่ใช่พยายามที่จะเลี่ยงเพราะพูดยาก แววตาเหมือนกับคนที่เคยผ่านมรสุมในชีวิต จนยืนหยัดขึ้นมาและประสบความสำเร็จ หรือไม่ก็คนที่เจ็บปวดและพยายามปิดบังแผลนั้น เด็กคนนี้โตขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ละละคะ เกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเหรอ ลูกเคยต้องการองค์ชาย อืม ใช่ แต่ตอนนี้หนูลูกรู้แล้ว เขาเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้บัลลังก์มาใช่ไหมล่ะคะ ท่านพ่อเองก็เหมือนกัน ท่านคงพร้อมที่จะมอบทุกอย่างให้องค์ชายเพื่อเป็นดยุค ต่อให้จะต้องจัดเจตจำนงอิสระและความปรารถนาของลูก แล้วห่อหุ้มลูกเหมือนกับตุ๊กตาก็ตาม ลาลา นั่นเป็นเหตุผลที่ลูกทำแบบนั้น เป็นหญิงใจแตกแห่งยุคเพื่อให้พ่อทิ้งลูก เพราะถ้าเกิดว่ามีลูกสาวที่ขึ้นชื่อได้ว่าเสเพ มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ ยังไงคนอย่างท่านจะต้องตัดความสัมพันธ์กับฉันอย่างแน่นอน ถึงจะเป็นแผนแต่มันก็สะเพร่าจริงๆ คงได้โดนด่าแน่ หนูผิดไปแล้ว เข้าใจแล้ว เอ๊ะ เออคะ ไม่คิดจะด่าหน่อยเหรอ หืม แล้วแม่จะด่าลูกทำไม ลาล่า สายตาคนอื่นไม่สำคัญ ขอแค่เรากล้าหาญและมีคนเชื่อในตัวเราก็พอ รับนี่ไปสิ ไม่เป็นไรค่ะท่านแม่ ลูกออกมาโดยทิ้งข้าวของหมดเลยไม่ใช่หรือไง โลกนี้เนี่ยต้องใช้เงินทำทุกอย่างเลยนะ ตั้งสองพันโก แม่เห็นด้วยกับวิธีของลูกไม่ได้หรอก เพราะแม่ก็คือแม่ ลูกโดนตบแบบนั้นยังไงแม่ก็ไม่มีทางรู้สึกดีได้หรอก ขอโทษจริงๆค่ะ แต่แม่เชื่อว่าลูกที่ลูกทำน่ะล้วนแล้วแต่คิดมาแล้วด้วยซ้ำ <laughs> อย่ากังวลเรื่องไม่เป็นเรื่อง ลูกโตพอที่จะจูบ ต่อให้อีกฝ่ายเป็นทาสก็ไม่สำคัญ เออจริงเหรอคะ จูบแรกของแม่ก็เป็นบาร์เทนเดอร์ที่ร้านเหล้า ตอนนั้นแม่ก็อายุสิบห้าปีเนี่ย ฮะ ถ้าลูกให้ความสำคัญกับตัวเอง ไม่ว่าลูกจะมีข่าวลืออะไรแม่ก็ไม่ค้านหรอกนะ เออ ถ้าแม่พยายามขัดขวางการเคลื่อนไหวของลูก แล้วแม่จะต่างอะไรจากพ่อของลูกกันแล้ว ขอบคุณจริงๆนะคะท่านแม่ จริงๆนะ ฮะ ฉันคิดว่ามันดีกว่าคฤหาสน์บ้านหลังเดิมนั้นซะอีก หืม จริงด้วยอ่ะ แต่ว่าจะเข้าไปได้อย่างเลยเหรอ ขออภัยที่แนะนำตัวช้า ผมเป็นเลขาของท่านประธานเซบาสเตียน ยินดีต้อนรับนะ คุณหนูสัมภาระมีแค่นั้นจริงๆเหรอคะ เออ อุตส่าห์เตรียมห้องเก็บเสื้อผ้าไว้ตั้งสองห้องอ่ะโธ่ซื้อใหม่เอาก็ได้นะ เออ นั่นสิ คุณหนูผมจะพาไปที่ห้องนะครับ คฤหาสน์นี้ดูครึกครื้นจริงเลย อยากจะค่อยๆเดินดูจังเลยนะ แต่เย็นนี้ฉันเองก็มีเรื่องที่ต้องทำ คุณหนู ถ้าเกิดทาสคนนั้นตายขึ้นมาจะทำยังไงกันล่ะคะ เราถึงได้ต้องมาดูว่าเขาสบายดีและไม่เป็นอะไร ถ้าตายแล้วคงได้รับการติดต่อ เออ นั่นสินะ โคลนนี่ก็เหมือนกับฉัน ท่านพ่อไม่มีทางปล่อยเป็นอย่างแน่นอน โอ้ เลดี้เบลลี่ ผมรอคุณมาตั้งนานเลยครับ ผมส่งคนไปยังคฤหาสน์ไม่ได้เลยได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะมา ทำไมล่ะคะ โดนโจมตีเหรอ เอ้ย เรื่องนั้น เราไม่ได้คิดที่จะขุดคุ้ยเบื้องหลังกันหรอก ทาสน่ะปลอดภัย แล้วเราก็เพิ่มยามเพื่อให้คุณวางใจได้แล้วล่ะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผู้ท้าชิงน่ะแตกตื่นกันมากเลยล่ะ ฮะคะ แหม แค่สามวันก็มีคนอยากมาท้าประลองไปสิบสิบคนแล้วล่ะครับ แม้แต่ทาสที่จากธุรกิจคู่แข่งก็มายืนต่อแถว ตอนนี้ค่าตัวเนี่ยพุ่งไปจนถึงสามร้อยโกแล้วล่ะครับ อ๋อ ฉันซื้อมาสองโกเองนะ ทำไงกันล่ะครับ การประลองและการประมูลทาสเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของมาสเตอร์เลดี้นะ ดังนั้นจะกำหนดวันประลองนะ อืม ฉันเองก็จะไปหารือกับเดเมียนอยู่พอดีเหมือนกัน เออ ครับ วันนี้ฉันจะออกไปข้างนอกกับเขา ไว้เรื่องนั้นน่ะเอาไว้คุยกันทีหลังนะ เอ๋แต่ขอเวลา ละละ หืม ใครตบเธอเนี่ย ฮะ ทำไมปากของคุณถึงบวม เอ่อ ฮะ เอ๊ะนี่เดเมียน ไปคุยกันข้างใน เออ ฮะจ้า ข่าวเช้าหวานๆได้เพิ่มมาอีกเรื่องแล้ว คู่มือชี้ทางดาราวนางร้ายตอนที่สิบสอง ได้ยินมาว่าคุณถูกโจมตี ไหนอธิบายมาหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไร มีการโจมตีสามครั้งผมจัดการไปแล้วห้าคน มือข่มขู่ใช่ไหมล่ะคะ ดูเหมือนจะไม่ได้โจมตีรุนแรงหรอกใช่ไหมเนอะ ค่อยยังชั่วหน่อย ก็เป็นพวกกระจอกหมดนั่นแหละ ว่าแต่ผมไม่เป็นไร แต่ทำไมคุณถึงเจ็บล่ะ เอ่อ คือว่าเรื่องนั้น พ่อของคุณเหรอ เอ่อ ใช่สินะ จะไปฆ่าเขาเหรอ ถ้าต้องการก็จะไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่ ฉันไม่ต้องการแบบนั้น วันนี้ไปข้างนอกกับฉันหน่อยนะ ไปไหน งานเต้นรำยามราตรีนะคะ งานเต้นรำยามราตรี งานเลี้ยงที่จัดทุกคืนตามสถานที่ต่างๆ โดยเหล่าขุนนางและเศรษฐีโอเทียน มีทั้งจัดอย่างผ่าเผยราวกับอยากโอ้อวด และจัดกันอย่างลับๆสำหรับคนที่มีบัตรเชิญเท่านั้น เป็นสถานที่เพื่อความสำราญเพียงอย่างเดียว หากสนามประลองคือสถานที่บิดเบี้ยวของเด็กสาวขุนนางเสเพรี งานราตรีก็ถือว่าเป็นสถานที่เสื่อมโทรมกว่านั้นหลายระดับ ไปเต้นรำให้สุดเหวี่ยงแล้วก็เข้าโรงแรมย่านที่คนพลุกพล่านกับฉันทีนะ ทำไม ฉันจะได้กลายเป็นคนที่เสเพลที่สุดในโอเทียนนั่นไง ตกลง จบเรื่องไวดีนะ อ่ะ งั้นไปกันเถอะค่ะ เราต้องเตรียมตัวนะ ห้องเสื้อย่านการค้าสินค้าชั้นนำ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอชุดที่พิเศษและเตะตา โดยไม่คำนึงถึงความเป็นขุนนางค่ะ ฉันจะใส่ไปยังงานเต้นรำยามราตรี เอ๊ะ งานงานเต้นรำยามราตรีเหรอ เออ เชิญที่ห้อง วี ไอ พี เลยค่ะ ต้องการชุดเดรสแบบไหนกันหรือคะ แน่ ถึงตาฉันแล้วอะ เอาสีขาวออกไปให้หมด ไม่เอาชุดที่หนักเกินไปร้อนเกินไป เอาเป็นชุดที่ดูเป็นผู้ใหญ่และน่าหลงใหล เอ่อ แต่งสไตล์ด้วยความเป็นผู้ใหญ่งั้นตกแต่งด้วยดอกไม้สดแทนริบบิ้นไหมคะ ดอกไม้สดเหรอ แล้วถ้าหากมันตกตอนเต้นรำแล้วไปเหยียบล้นขึ้นมาทำยังไงล่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นชุดนี้เป็นไงบ้างคะ ขอดูชุดหน่อยค่ะ เออ ลองสวมไหมคะ อืม มากเกินไปหน่อยไหมสำหรับขุน สำหรับการให้ขุนนางใส่อะ ใส่ชุดนั้นเถอะ ชอบชุดนี้เหรอ จะไปเต้นรำไม่ใช่หรือไง ชุดอื่นน่ะหนักเกินไปจนเคลื่อนไหวลำบากนะ ก็เป็นเหตุผลที่มีประโยชน์สุดๆ แล้วเดเมียนเต้นเก่งไหมคะ ก็เคยเห็นพอเต้นตามได้อยู่ ค่ะ งั้นฉันจะเลือกชุดให้คุณ เอาสิ ขอเป็นชุดที่เชิ้ตที่แหวกถึงอกกับกางเกงหนังแบบแนบเนื้อนะ อ๋อค่ะ ถ้าได้บูทยาวขึ้นมาจนถึงหน้าแข้งก็คงจะดี แล้วก็เนคไทก็ให้มันหลวมๆหลุดลุ่ยหน่อย ถ้าหากซับในสีแดงด้วยก็คงดี พาดโค้ทวันไหลด้วย ลาลามันร้อนอ่ะ เอ่อ ไว้ใส่โค้ททีหลังก็แล้วกัน ใส่โค้ททำไม ไม่เห็นจำเป็นต้องปิดเลย ถอดเลยก็ได้นะ ไม่ต้องกังวล อีกเดี๋ยวก็คงได้ถอด เอ๋คะ ถอดเหรอ ในเมื่อมีกล้ามก็ต้องให้อวดไม่ใช่ไง ถ้าตอนถอดเนี่ยเดเมียนดูมีเสน่ห์กว่าตอนใส่กว่าอีกนะ ขอบใจละละ เข้ากันได้ดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเลยคะคุณหนู คุณหนูจะไปที่นั่นจริงๆอย่างนั้นเหรอคะ ทำไมเหรอ แสงไฟมันเย้ายวนนะคะ ทั้งเงาทั้งเพลงส่วนยั่วยวนไปหมดอาหารก็มีรสชาติยั่วยวนเหมือนกัน พูดอะไรเนี่ย อ๋อจริงสิเดเมียน ต้องอยู่ข้างๆฉันตลอดนะ เพราะอาจจะมีคนมาโจมตีใส่ก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าหากมีคนมาชวนก็บอกไปว่าต้องขออนุญาต Master Lady ก่อน ต้องมีคนมาหาเรื่อง หรือไม่ก็ต้องมายั่วยุแน่ อืม เหมือนแมวเลย ได้ได้ เข้าไปกันแล้วเรื่องนั้นค่อยคิดกันอีกที ตกลงค่ะ น่าตื่นเต้นจังนะ ฉันคิดเอาไว้แบบนั้น รู้สึกแย่ใช่ไหม ฉันคิดว่าแค่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเราเต้นรำกับเดเมียนและตัวติดกันตลอดแค่นั้นก็เพียงพอ แต่ว่า สถานที่ที่ผู้คนนั้นเมาเหล้าและชกต่อยกัน พูดจาลวนลามกับคนไปทั่ว โยนอาหารที่ไม่กินลงพื้น ไม่ต่างอะไรจากการจากยาเสพติดที่วางเกลื่อนกันทุกโต๊ะ ฉันได้รู้แล้วว่าความตั้งใจของฉันมันเหมือนกับการเล่นเด็กๆอะ และการถูกจ้องมองด้วยสายตาแบบนั้นอยู่ตลอดที่มันรู้สึกแย่จริงๆ ไม่ชอบเลย ลาลา เป็นอะไรไหม ทำใจให้สนุกยากเลยนะกับบรรยากาศเนี้ย ถ้าไม่ไหวก็ออกไปก่อนได้นะ แม่ ดื่มเก่งจังเลยนะคะ เลดี้เบลลี่ อาบุตรี บารอนดวน แม้จะเป็นงานเลี้ยงที่ไม่แบ่งชนชั้น แต่พาชาติมาแบบนี้มันไม่ออกเกินไปหน่อยหรอคะ ทำให้มันสมกับฐานะหน่อยสิ อิจฉาก็บอกว่าอิจฉา หรือว่าไม่มีเงินแม้กระทั่งซื้อทาส ก็ขอยืมได้นะคะ <laughs> หัวเราะทำไม ก็นะ ทำตัวเหมือนคนโกรธตั้งแต่ตะเกียแล้วอ่อนไหวจังนะ ลาลา ให้ผมช่วยไหม คุณเหรอ สิ่งที่คุณทำอยู่ก็เป็นสุดยอด คนเสเพของโอเทียนไม่ใช่ไง จะทำกันอะไรกันล่ะคะ คุณยังไม่รู้หรอก ว่าไม่ต้องถูกว่าร้ายเพียงคนเดียวก็ได้ เอ่อ หมายความว่ายังไงอะเดเมียน อ๋อ อ๋อ คนที่อยู่กับผู้หญิงที่แต่งตัวเซ็กซี่เหรอ แต่สนุกคนเดียวคงดีใจท่าน่าดู เออ กล้าดียังไงถึงมองหน้าฉัน น่าขยะแขยง